สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับผมครับผมก็วันนี้นะครับก็มาไปบัตรภารกิจกันต่อนะครับผม <coughs> โอ้ ไอเลยออกจากป่านะครับ ก็ มา วันนี้นะครับมา ก็มาอยู่ที่เต็นท์นะครับ ผมมาอยู่ที่เต็นท์ เต็นท์ไอจำพวก7 วันอันตรายนะครับ ผมของ ที่หน้าอบตนะครับ ผมก็ตอนนี้ก็มันจะมีทหารและก็อบต พนักงานอบตและก็ จำพวกชรบหรือว่าไอ งานของทางผู้ใหญ่บ้านในทำนองนั้นนะครับ ก็มาร่วมกันนะครับ ผมก็เช้านี้ก็ยังไม่มีใครมาเลยนะครับ ก็มีแต่ทหารนะครับ ผม <coughs> ก็แยกแยะกันอยู่ฝั่งโน้นเป็นไอสิงห์นะครับ ผมก็แยกกันอยู่นะครับ นะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ผม ในห่วง7 วันอันตรายนะครับ ก็วันนี้นี่เหลืออีกประมาณสัก2 วันนะครับ ก็จะจบภารกิจแล้วนะครับ ผมก็เพิ่งออกจากป่าเมื่อวานนะครับ ออกจากป่ามาเมื่อวาน ก็ <coughs> วันนี้ก็มารับช่วงต่อเลยนะครับ ผมนู่นแหละจบภารกิจก็ตอนเย็นนะครับ ก็เรามานั่งอำนวยความสะดวกให้กับชาวบ้านที่ว่า ใช้รถสัญจรไปมา ผ่านในเส้นนี้นะครับ ที่ว่าใครต้องการความช่วยเหลืออะไรต่างๆเราก็จะช่วยนะครับ ช่วยในทางที่ช่วยได้นะครับ ผม <coughs> ก็ โอเคนะครับผม นะครับผมก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูต้นมะละกอสุดแปลกนะครับ ผมนั่งดูเขาปลูกตั้งไว้นะครับ ที่หน้าอบตนะครับ ผมนั่งดูแล้วอดหัวเราะไม่ได้ <laughs> นะครับ ผมไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะครับ ต้นมะละกอนี่ <laughs> นะครับ ผมเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับ ไปเดี๋ยวผมพาไปดู นี่ครับพี่น้องก็ลักษณะเต็นท์ก็อยู่แบบนี้นะครับ ก็อยู่ติดกับถนนนะครับ ผม พวกเราก็มาอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนที่ว่าสัญจรไปมา ในพื้นที่นะครับ ผมก็โอเคไปเดี๋ยวผมจะพาไปดูมะละกอสายพันธุ์อะไรนะครับ ไม่เคยเห็นนะครับ ผม ไม่รู้ว่าเป็นสายพันธุ์อะไรนะครับ มาดูกันพี่น้อง สุกแล้วด้วยมีสุกแล้วด้วย <laughs> โอ้สายพันธุ์อะไรนี่พี่น้อง ไม่เคยเห็นเลย ไม่รู้มะละกอสายพันธุ์อะไรนะครับ <laughs> พี่น้องดู โอ้ยลูกนี้ก็สุกแล้วด้วยลูกนี้ ลูกเล็กสุกแล้วด้วย <laughs> โอ้ตำบักหุงไม่ได้นี่แบบนี้5 ลูกไม่รู้ได้สักครกไหมนะครับตำบักหุง <laughs> ทำไมลูกเล็กยังอ่ะพี่น้อง นี่ลูกนี้สุกแล้ว อ้าวหลุดแล้ว <laughs> หลุดติดมือมาแล้วครับ โอ้ยเขาจะด่าไหมอันนี้ <laughs> เออไม่ติดแล้วพี่น้อง หลุดแล้วสุกแล้ว แล้วขอสุกแล้ว มีใครรู้บ้างกับสายพันธุ์อะไรก้านดำนะครับผม ก้านสีดำก้านสีดำ นี่สายพันธุ์นี้ใครสนใจนะครับติดต่อมาได้เลยนะครับผม <laughs> โอเคนะครับเขาปลูกตั้งไว้ที่หน้าอบต.นะครับผม <laughs> นี่ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ก็ ไป เดี๋ยวไปดูกันอันนี้ก็จะเป็นรูปฉายาลักษณ์นะครับของในหลวง นะครับผม อันนี้นะครับ ขับขี่ปลอดภัย เมืองไทยไร้อุบัติเหตุนะครับผม นี่ เอาจะเอามะละกอมาฝาก <laughs> กินได้เลย มาดูพี่น้องมีอะไรบ้างนี่จะเป็นกาแฟนะครับกาแฟอันนี้จะเป็นไตออนะครับผมนี่น้ำตาล นี่แก้วนะครับ ลิปตัน นะครับผม <coughs> นี่ขนม อันนี้ก็ จะเป็นน้ำร้อนนะครับผม ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ นะครับพี่น้องก็ ตอนนี้ก็เวลาปาก็ไป9 โมงกว่าแล้วนะครับ <laughs> ก็ ยังมีแต่พวกเราเลยนะครับผม ยังไม่มีใครมาเลยนะครับก็ หลังเทศกาลปีใหม่นะครับก็ พี่น้องคนที่ว่ากลับภูมิลำเนานะครับผม แล้วก็จะเดินทางกลับไปที่ทำงานนะครับก็ขอให้เดินทาง แบบปลอดภัยนะครับผมขอให้เดินทางปลอดภัยโดยสวัสดิภาพนะครับ การขี่รถขี่รา ขี่ม้าขี่ช้างอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับผม อย่าประมาทนะครับอย่าประมาท ในการขับขี่รถนะครับผม ยิ่งคนเป็นคนขับนะครับก็ ต้องยิ่งระมัดระวังใหญ่เลยนะครับนั่งหลังพวงมาลัยนะครับผม และก็คนที่ว่า ต้องพาคนที่ว่านั่งข้างนั่งในรถให้รอดด้วยนะครับผมก็ขอให้ เดินทางปลอดภัยนะครับผมรู้สึกว่าผมไม่มีสมาธิเลยนะครับพี่น้องอยู่ข้างถนนนี่แบบว่ามัน รถมันเริ่มเยอะนะครับเสร็จแล้วก็ รู้สึกระแวงมากเลย <laughs> เห็นใครนั่งท้ายกระบะไม่ได้เลยนะครับพี่น้อง รู้สึกว่าระแวงมากเลย เพราะว่าผมอยู่ติดถนนตอนนี้ครับอยู่ติดถนนเสร็จแล้วก็มันต้องคอยสังเกตต้องคอยดูอยู่ตลอดนะครับผมถึงแม้ว่าเป็นจุดที่ว่าช่วยเหลือ ชาวบ้านแรงต่างเป็นจุดที่ว่าเขาเรียกว่า ไอ้ อะไรอ่ะจุด ช่วยเหลือนั่นแหละนะครับช่วยเหลือ จำพวกคนเมาแล้วขับจำพวกนี้นะครับผม หรือว่าใครง่วงนอนก็มาแวะนอนได้นะครับ ไอในตำนองนี้เลยนะครับผมเป็นจุดอำนวยความสะดวกนะครับก็โอเคนะครับผม รู้สึกว่าผมไม่ค่อยมีสมาธิเมื่อรถผ่านนะครับผม คุยไม่ได้เลยนะครับผม รถมันเยอะเสร็จแล้วก็ต้องคอยระวังนะครับพี่น้องไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะครับ บางทีนี่คือการทำงานตรงนี้นะครับมันก็อันตรายเหมือนกันเหมือนกับเป็นเป้าล่อเลยนะครับนั่งอยู่กับที่นะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมีแต่ทหารด้วยนะครับ พนักงานอบต.อะไรก็ยังไม่ได้ออกมาเลยนะครับผมนี่ก็ปาก็ไป9 โมงกว่าจะ10 โมงแล้วนะครับก็ยังไม่มีใครมาเลยมีแต่ทหารมานะครับผม ยิ่งเหลือแต่ทหารนี่คือยิ่งฝ่ายตรงข้ามยิ่งไปบัตรการได้ง่ายเลยนะครับผมไม่ต้องเลือกอยู่นะครับ นะครับพี่น้องก็ เริ่มร้อนแล้วนะครับผมตอนนี้รู้สึกว่าอยากจะถอดเสื้อเกราะมากเลยผม หนักนะครับหนัก แม็ก3แม็กวันก่อนผมชั่งให้พี่น้องได้ดูกันแม็กนี่แม็กละ ซองกระสุนนี่ซองละ6 ขีดรู้สึกว่า7ว่า6 ขีดประมาณนั้นแหละ6 ถึง 7 ขีดนะครับ นี่3 ซองอยู่ที่ตัวปืนอีกซองหนึ่ง4 ซองเสื้อเกราะนะครับก็หนัก นะครับผม เสื้อเกราะก็หนักนะครับพอใส่นานๆมันจะร้อนพี่น้อง มันจะร้อนร้อนอบอ้าวทีนี้ โอ้เหมือนกับจะเป็นลมเลย มาเดี๋ยวเรามากินอันนี้กันดีกว่ามีใครเคยกินบ้างครับขนมนี้ ที่บ้านผมนี่เขาเรียกขนมค่อมนะครับพี่น้องขนมค่อม น่ากินมากเลย ผมชอบกินตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับ ขนมนี้นี่ชอบกินมากเลยอร่อยนะครับอร่อย อันนี้ตัดด้วยไอ้ ใบมะพร้าวนะครับผมอันนี้ใบตองนะครับผม มันเอาก็เอาใบมะพร้าวมาห่อเข้าแบบนี้นะครับ นี่ ก็จะเป็นขนมค่อมนะครับ บ้านผมก็เรียกขนมค่อมนะครับก็จะขายเป็นคู่เป็นคู่เป็นคู่ นะครับผมเดี๋ยวจะให้ดูด้านในนะครับ นี่ด้านในเป็นแบบนี้นะครับพี่น้อง อร่อยครับ อร่อยมาก มาพี่น้อง กินขนมค่อมกันครับ ผมชอบมากเลยนะครับ ชอบมากเลยขนมแบบนี้นะครับผม มาพี่น้องมา มันนะครับ มันไส้มะพร้าวนะครับผม ผมกินหมดไป3-4 ห่อแล้วนะครับ เมื่อกี้ พนักงานอบตนะครับพนักงานอบตก็เอามาให้นะครับผม ก็เอามากินนะครับก็กินอร่อยอยู่นะครับผม รสเยอะนะครับพี่น้อง ผมไม่มีสมาธิคุยกับพี่น้องเลย รถเยอะ เสร็จแล้วมันต้องคอยระแวดระวังนะครับ เพราะว่าเรามานั่งอยู่ที่เต็นท์แบบนี้นี่คือมันเป็นเป้านิ่งนะครับพี่น้อง ดูอ่ะ นี่ถนนอยู่ด้านนอกเห็นไหมพี่น้อง แล้วคือผมมานั่งแบบนี้รถมันผ่านอยู่ตลอดนะครับแล้วเราไม่รู้ว่าใครเป็นใครเกิดนั่งท้ายกระบะมานี่ เอาไม่ทันนะครับเอาไม่ทันนั่งท้ายกระบะมาปุ๊บ พอมาถึงหน้าเต็นท์ก็ ลุกขึ้นพรวดพรวดพรวดเรียบร้อยเลยเอาไม่ทันนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือโอ้ผมมาคุยกับพี่น้องแบบว่า ไม่มีสมาธิเลยครับ รถมันเยอะรถมันเยอะนะครับผม ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวผมไว้ทำคลิปอื่นดีกว่า ไว้ทำคลิปอื่นให้พี่น้องได้ดูได้ชมกันนะครับผมก็คลิปนี้ผมก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนดีกว่านะครับ มันรู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยเลยนะครับผม รู้สึกว่ามันอันตรายนะครับ สิ่งไหนที่ว่าอันตรายผมก็จะไม่ทำนะครับผม โอเคนะครับ ก็โอเค เดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปคลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ผมก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ